ครับ FC ครับรถที่มีควันขึ้นแบบนี้นะครับ จะเจออยู่2รุ่นนะตอนนี้ก็จะเป็นรถดีแม็กปี
ครับ
05 ถึง 06 แล้วก็จะมีรถ
เออ
ฟอร์จูเนอร์ อีกรุ่นหนึ่งที่เขาติดป้ายประกาศข้างรถว่าควันไหลที่ออกข่าวนะครับ
ครับครับ
ลักษณะแบบนี้ครับน้ำมันที่ออกลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าแรงอัดมันลงก้นอ่างนะครับ
เออ
แล้วก็ตรงนี้ครับ ที่ออกรุ่นนี้ครับ มันเกิดจากว่า น้ำมันแรงอัดลงก้นอ่างแล้วก็ย้อนขึ้นมาตรงฝาครอบวาล์วแล้วก็ทำให้ออกตรงนี้ด้วย
ครับผม
นะครับถ้าเราปิดรูนี้ไว้ สมมตินะถ้าเราปิดรูนี้ไว้ ไม่ให้มันขึ้นข้างบน
ครับ
มันก็จะออกรูนั้นรูเดียว
เก็บว่า ครับ
บางทีเราบอกว่าเฮ้ย มันออกเยอะเกิน เอาเทปมันเกลียวมาพันตรงนี้
เอาเทปพันเกลียว
พันแล้วอัดเข้าไป แน่นสนิทเลยเพื่อจะไม่ให้มันออก
ครับ
แล้วมันเกิดอากาศอั้น
ครับ
มันออกตรงนี้ก็ไม่ได้ออกตรงนี้ก็ไม่ได้เพราะเราปิดกันหมดสมมติ
สมมติว่าปิดหมด
มันอั้น
ครับ
มันไปไม่ได้เพราะแรงอัดมันอยู่ก้นอ่าง
ครับไม่มีที่ระบายออกเลย
สุดท้ายมันก็ดันซีล
ครับ
ดันซีลรั่วนะครับ FC นะ
ครับ
นี่ดูนี่ดูนี่ นะครับเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
นี่แหละครับบรรยากาศของร้านจันทร์เซอร์วิสนะอันนี้ก็มาจากนครปฐมป่ะ
ครับผม มาจากจริงๆอยู่โคราชแต่ว่ามาหาพี่ชายอยู่นครปฐมก็เลยแวะเข้ามา
อยู่โคราช อ๋อ ครับอย่างนั้นก็มาปรึกษาแล้วก็แก้ไขนะครับ
ครับ มาปรึกษาดู
อาการของรถคันนี้คือนะครับ แรงอัดลงก้นอ่างเกิดจากนะครับหนึ่ง กำลังมันตก
กำลัง
หรือแหวนลูกสูบ มันสึกแล้วก็ปลอกแหวนมันสึกแรงอัดลงก้นอ่างสองนะครับแหวนรองหัวฉีด
แต่ต้อง
ครับแหวนรองหัวฉีดมันไม่ค่อยดีมันเสื่อม แรงอัดก็รั่วได้
รั่วออกได้
ทีนี้ขั้นตอนในการทำงานคือ เราก็ลองเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดดูก่อน
ครับ
เพราะแหวนรองหัวฉีดราคาไม่แพงนะครับ
ครับ
เราเปลี่ยนแหวนรองฉีดปุ๊บถ้ามันจบก็คือ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ครับ
แต่ถ้ามันไม่จบก็ต้อง
แหวนลูกสูบ
เปลี่ยนแหวน
ครับ
ทีนี้เจ้าของรถฟังผมดีๆนะรถคันนี้นะ
ครับผม
มีลูกค้าโทรมาหาผมบอกว่าช่าง รถผมดีแม็กรุ่นนี้ยี่ห้อนี้เลยปีเดียวกันด้วย
ครับ
ตอนนี้เครื่องมันจอดอยู่ที่ในกรุงเทพสตาร์ทเครื่องจะวิ่งเข้าซอยแล้วเครื่องมันเร่งเองแล้วก็ควันเขาโมงชงเฉง นะครับ
โอเวอร์รันขึ้นเนี่ยเลยยังไงเออ
เครื่อง overrun พอเครื่องเร่งปุ๊บเจ้าของรถตกใจ วิ่งออกจากรถ
เออ
เจ้าฟังผมดีๆแล้วก็ FC ที่ฟังผมด้วยเนาะ
ครับผม
ในจังหวะที่เราวิ่งไปดีๆปุ๊บ
ถ้ามันเกิด
แล้วเครื่องมันเร่งเอง
เร่งเอง
ฟังผมดีๆเครื่องมันเร่งเองนะ
ครับ
เราปิดกุญแจแล้วไม่ดับ
ครับ
นั่นแหละเป็นสัญญาณเตือนภัยว่าเครื่องกำลังจะ overrun แล้วก็จะพังในทันทีวิธีแก้ให้เครื่องดับ
เออครับ ครับ
ไม่ยาก นะครับ ให้เรามีสตินะครับ
ครับ
หนึ่งพอเราวิ่งไปปุ๊บเครื่องมันเร่งเองนะ
ครับ
ให้พี่เข้าเกียร์สี่
เข้าเกียร์สี่
เข้าเกียร์สี่ทั้งที่เครื่องเร่งเองเนี่ยเข้าเกียร์สี่แล้วก็เหยียบเบรก
เหยียบเบรก
แล้วก็ปล่อยคลัตช์
ปล่อยคลัตช์
ดับคาตีนเลย เข้าเกียร์3ก็ได้เกียร์4ก็ได้เกียร์5ก็ได้แล้วแต่เราจะเข้า
ไม่ต้องไปปิดสวิตช์กุญแจไม่ต้องอะไรเลยใส่เกียร์สี่
ปิดมันปิดก็ไม่ดับ
ครับ
ถ้าเครื่อง overrun แล้ว
ครับ
ปิดกุญแจ เครื่องก็ไม่ดับ
ใส่เกียร์สี่แล้ว
ถอดแบตเตอรี่ออก
รถหมายเลขทะเบียน
ไม่ทำเบรก
ก็ไม่ดับ
7087ติดต่อเคาน์เตอร์
เหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์แล้วก็
ติดต่อที่เคาน์เตอร์ค่ะ
เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกเข้า
ใส่เกียร์สี่
7087 ติดต่อที่เคาน์เตอร์ค่ะ
เกียร์ 4 ง่ายดีแล้วก็ปล่อยคลัตช์แล้วก็เหยียบเบรกแรงๆไว้เครื่องดับ
ครับครับ เหยียบเบรก ครับ
พอเครื่องดับปุ๊บ
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 2698 ติดต่อที่เคาน์เตอร์ค่ะ
สตาร์ทใหม่ได้ปกติ วิ่งกลับโคราชได้เลย
อ๋อมันก็ไม่
2698 ติดต่อที่เคาน์เตอร์
ไม่มีผล
มันก็เหมือน
หรือจะวิ่งไปหนองคายก็ได้
ครับ <laughs>
เอาง่ายๆสมมติว่าเราเครื
มันเหมือนกับ่น้ำมันเครื่องมันไปสะสมแล้วมัน
อง ไม่มีอะไร
เออ
ถ้าใครมีเทคนิคตรงนี้แล้วนะบอกเลยว่า
ครับ เออ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก
ไม่ต้องไปตกใจอะไรมัน
ไม่ต้องไปตกใจ
ครับแค่อยู่ดีๆ
ที่มันเล็กเองเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันออกมาจากรูนี้เอาให้ดูนี่
ครับ ครับ ไอ้ระบายไปเข้าข้างบน
น้ำมันเครื่องออกจากรูนี้มา แล้วก็มาขังที่อินเตอร์
ครับ
กว่าน้ำมันเครื่องจะอยู่ในอินเตอร์ได้ประมาณ1
แล้วก็ไหลเข้ามาอินเตอร์
ลิตรมันใช้เวลาประมาณ3 เดือนถึง5 เดือน
3 เดือนถึง5 เดือน
พอน้ำมันขังได้ประมาณสัก1 ลิตรหรือลิตรครึ่งอ่ะ
ครับ
มันก็จะดูดน้ำมันเครื่องจากอินเตอร์ ไปที่เครื่องยนต์เกิดการเผาไหม้แทนน้ำมันดีเซล
อ่า ครับ
ทำให้เครื่องมันเล็กเองโดยที่เราดับเครื่องแล้วมันก็ไม่ดับ
ครับ
เพราะเราสวิตช์กุญแจเรานะสวิตช์กุญแจเราเนี่ย
ครับ
มันทำหน้าที่ สั่งให้น้ำมันดีเซลจ่ายเข้ามาที่ระบบเครื่องยนต์ แต่พอเราปิดกุญแจปุ๊บ
เออ
น้ำมันมันก็ไม่จ่ายเข้าไปเครื่องยนต์เครื่องมันก็เลยดับนี่คือหลักการของมัน
ครับ เออ
แต่ถ้าเกิดว่าเราดับเครื่องแล้วมันไม่ดับแสดงว่าน้ำมันเครื่องที่อินเตอร์ประมาณ1 ลิตรอ่ะ
ครับ
มันถูกดูดเข้าไปที่
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์
2698 ติดต่อที่เคาน์เตอร์ค่ะ
ทำให้เครื่องยนต์มันติดได้
ครับ
แต่มันไม่ยอมดับ
2698ติดต่อที่เคาน์เตอร์ค่ะ
มันเข้าไปแบบไร้ขีดจำกัด
ครับ
เราควบคุมมันไม่ได้
ครับ
พอควบคุมไม่ได้เครื่องมันจะเร่งเองเร่งจนควันดำเลย
ครับ
ทั้งควันดำควันขาวขึ้นมาพร้อมกัน
จนกว่าน้ำมันจะหมด
จากนั้นเครื่องมันก็จะระเบิด มันจะขึ้นมารู้ไหมว่าเวลาเครื่อง
ระเบิดระเบิดภายใน
overrun รอบเครื่องจะอยู่ที่
ครับ
ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 รอบ หนึ่ง เทอร์โบแกนขาด
สูง
เพราะว่ารอบมันสูงจัดหนึ่งเทอร์โบขาด
ครับ ครับ
เทอร์โบลูกหนึ่งกี่ตังค์
หลายบาทแล้วนะครับหลายบาท
หลักหมื่น นะครับ หนึ่งเทอร์โบขาดสอง นะครับ เสื้อสูบแตกหรือก้านสูบ มันทำงานหนักเกินไป
ครับ
อาการสูบมันหลุดแล้วก็กระแทกเสื้อสูบแตก สาม หัวฉีด ทะลุเพราะว่าลูกสูบไปกระแทกที่หัวฉีด
โอเค
หรือว่ากระเดื่องวาล์วกระเดื่องอะไรพวกนี้เสียหาย
ครับ
ทำให้ ฝาสูบเสียหายด้วย
อ๋อ
มันเยอะมากเลยนะ
เยอะเยอะเลยถ้ามัน
เยอะมาก แล้วก็พวกชาร์ปบกชาร์ปก้านพวกนี้มันคือมันพังหมดเลย
เหมือนกับไปหมดเลยข้างในเออ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นรู้ว่าเครื่อง overrun ทำไงบอก FC หน่อย เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วจำได้ยัง
ได้ได้ครับ
ในจังหวะที่เครื่อง overrun ทำไงถึงจะหายเอาบอกหน่อย
เหยียบคลัตช์แล้วก็ใส่เกียร์สี่แล้วก็เหยียบเบรกพยายามเหยียบเบรกให้มัน
แล้วก็ปล่อย
ดับไปครับครับปล่อยดับคาตีนไปเลยไม่ต้องไปตกใจ
คลัตช์ดับคาตีน พ อเครื่องดับปุ๊บน้ำมันที่อยู่ในอินเตอร์เมื่อกี้1 ลิตรครึ่งอ่ะมันถูกเข้าไปในเครื่องจนออกไปเสียแล้วประมาณสักลิตรหนึ่งแล้วสมมตินะ
ครับ ครับ ครับครับ
ทีนี้พอเครื่องดับปุ๊บในอินเตอร์ก็จะเหลือแค่หน่อยเดียว
เออ
เราก็สามารถวิ่งต่อได้
ครับ
ทีนี้ก็รอ ให้มันสะสม
รอให้สะสม
พอมันสะสมไปเรื่อยๆพอมันได้เต็มกระปุกปุ๊บ
เออไป
มันก็จะ overrun อีกครั้งหนึ่ง
ไปถึงขีดของมันแล้ว
พอมัน overrun ครั้งหนึ่งปุ๊บเราก็เหยียบเบรกไว้
ครับ
แล้วก็ ปล่อยให้มันดับ
ครับครับ
นี่คือวิธีแก้
ครับ
นะครับ ไม่ยาก ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดฝากระโปรงอยู่แบบนี้
ครับ
อยู่ดีๆเครื่อง overrun นะครับถ้าเราเปิดอยู่แบบนี้อยู่ดีเครื่อง
ครับ
overrun ประตูก็ล็อกสมมติ
ครับ
อ้าวทำยังไงล่ะเปิดประตูไม่ได้ เข้าไปเหยียบเบรกไม่ได้เหยียบคลัตช์ไม่ได้ทำไง พี่ใส่เสื้อพี่ก็ถอดเสื้อเลย เอาเสื้ออุดตรงนี้ นี่ทดสอบให้ดูนะ
อ๋อเปิด
นี่เอาผ้าอุดตรงนี้
เออกดเข้าไปในนี้
จะอุดไว้ตรงนี้
กดไม่ให้อากาศมันเข้าไม่ให้อากาศมัน
ใช่ครับ ใช่ถ้าเรามืออุดจะไม่อุดไม่อยู่
ครับ
นี่ครับนี่ครับ
มันต้องเอาผ้า
นี่อุดตรงนี้
เออ
นี่ครับจะอุดไว้อากาศไม่เข้าเครื่องก็จะ
ครับ
ดับ
เอง
ถึงเครื่องไม่ดับมันก็จะเบาลง
ครับ
มันเบาลงแน่นอนเพราะอากาศไม่เข้า
ครับ
ในเมื่อน้ำมันเข้าเยอะอากาศเข้าเยอะ
ครับ
มันเป็นค่า balance เพื่อจะให้รอบเครื่องมันมาแรง
ครับ
แต่ในเมื่อเราปิดรูอากาศแล้ว ยังไงเครื่องมันก็เร่งไม่ได้
ครับเออรอบเครื่องมันก็จะค่อยตกลงว่า
ใช่ แล้วก็มี FC บางท่านนะครับ ใส่กรองอากาศผิดนี่ครับกรองอากาศจะมีสองรูฝั่งนี้เป็นรูฝั่งนี้เป็นแผ่นเรียบมีรูสองรุ่น
อ่า
เอาแผ่นเรียบขึ้นบน สตาร์ทไม่ติดนะ
เรียบ
มันจะมีสองแผ่นมีสองหน้าบางรุ่นมีสองหน้านะ
อ๋อ อ๋อบางรุ่นมีสองหน้า
ถ้าแบบนี้ใส่ไงก็ได้แต่ถ้ารุ่นที่มีสองหน้าคือหน้าเรียบปิดตูดไว้
ครับ
เอาขึ้นบนสตาร์ทไม่ติดนะเพราะอากาศไม่เข้า
เออ อากาศไม่เข้า เออครับครับครับ
เพราะฉะนั้นเป็นความรู้มาให้กับ FC นะครับ
ครับเออ
ถ้าใครซื้อรุ่นนี้แล้วควรจะศึกษาไว้ให้ดีครับว่า
ครับ
เราจะแก้ไขยังไงกับมัน ทีนี้มาดู ตรงนี้ครับ ดับเครื่องเลยก็ได้ครับเสียงมันดัง FC เดี๋ยวจะฟังไม่รู้เรื่องนะ ดับเครื่องเลย นะครับ ไอ้น้ำมันเครื่องนะครับ FC เนาะ มันออกจากตรงนี้มานะครับ มาตรงนี้ มันเป็นทั้งไอและน้ำมันแหละออกมาไม่เยอะหรอกมานี้มาเข้าตรงนี้ครับ ฟังดีๆนะ มาเข้ากระป๋องดำนี้ พอเข้ากระป๋องดำเสร็จปุ๊บ ไอที่เป็นไอเป็นลมอ่ะ มันจะถูก เข้ามาที่กรองอากาศตรงนี้ท่อไอดี
ครับ
นะครับแต่ส่วนที่มันเป็นน้ำมันเครื่องเลยตรงนี้ นี่เห็นไหมเส้นนี้ เส้นนี้เล็กๆนี้
ครับอ่า
ถ้ามันเป็นน้ำมันจะไหลลงรูนี้
ครับ
น้ำจะไหลลงรูนี้ไหลลงรูนี้
อ่า
ไปที่ก้นอ่าง
แต่ที่ก้น
ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องจะไหลไปที่ก้นอ่าง ถ้าเป็นลมจะออกรูนี้
อ่า
ทีนี้บางคันนะครับ กระป๋องตัวนี้มันเสื่อม
ครับ
แทนที่น้ำมันเครื่องมันจะไหลไปที่ก้นอ่าง แล้วมันไม่ไหลเหมือนมันตันอ่ะน้ำมันเครื่องไหลลงก้นอ่างไม่ได้
ครับ
น้ำมันเครื่องก็เลยไหลเข้าท่อไอดีหมด ออกจากท่อไอดีมันก็วิ่งผ่านเทอร์โบออกจากเทอร์โบก็วิ่งเข้าท่ออินเตอร์ออกจากอินเตอร์ก็มาตกค้างที่แผงอินเตอร์
เจอ ครับ
พอน้ำมันตกค้างตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะรอจังหวะที่ น้ำมันมันขึ้นมามากกว่าครึ่งของอินเตอร์มันก็จะถูกดูด
ตัวกลับ
เข้าไปตรงนี้
เขาเนี่ย
เข้าไปตรงนี้ ทำให้
ก็ร่องไม่ดี
เครื่องมัน overrun
ครับ
นะครับนี่คือที่มาของมันนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่า หลักการทำงานของมันแต่ถ้าเกิดว่าแหวนลูกสูบดี
ครับ ครับ
แหวนรองหัวฉีดดี แรงอัดมันก็ไม่ลงก้นอ่าง ในเมื่อแรงอัดไม่ลงก้นอ่าง ไอ้น้ำมันมันก็จะไม่ออก
ไอ้น้ำมันก็จะไม่ขึ้น
ใช่ สังเกตไหมเวลาเราเติมน้ำมันเครื่องตรงนี้ครับ นี่ครับ FC ครับ
ครับ
เราเติมน้ำมันเครื่องตรงนี้ปุ๊บ น้ำมันเครื่องไหลลงไปก้นอ่างใช่ไหม
ครับ
แต่ในเมื่อแรงอัดมันลงก้นอ่างมันก็ต้องย้อนขึ้นมารูนี้ได้ใช่ไหมใช่
ใช่ใช่
บางคนบอกว่า
ถ้ามันลงก็หนา แล้วมันรั่วมัน
แรงอัดมันขึ้นตรงนี้ไม่ได้หรอก
ดัน
บางคนว่าแรงอัดขึ้นตรงนี้ไม่ได้หรอก เพราะ ตรงนี้คือฝาครอบวาล์ว
ครับ
แรงอัดขึ้นตรงนี้ไม่ได้เพราะตรงนี้คือฝาครอบวาล์วแต่หลักความเป็นจริงแล้วเวลาคุณถ่ายน้ำมันเครื่อง เวลาเปิดน้ำมันเครื่องไปปุ๊บน้ำมันเครื่องไหลลงมาที่
ก้นอ่าง
ก้นอ่าง
ใส่ก้น
แล้วพอสตาร์ทเครื่องแรงอัด มันย้อนลงก้นอ่าง มันจะขึ้นมาบนไหม ขึ้นไหม
ขึ้นถ้ามันรั่วถ้ามันรั่วหรือว่า
อ้าวทำไมถึงขึ้นน่ะ <laughs> นี่คือหลักการของมัน
อ่า
นี่แหละแรงอัดมันขึ้นมาตรงนี้
เออ
นะครับ แล้ว
อืม
ก็ส่วนไม้ตัวนี้ก็เหมือนกันครับเพราะไม้ตัวนี้
ครับ
มันยิงตรงมาที่ก้นอ่างเลย
การเลยวัด
เพื่อจะวัดระดับน้ำมันเครื่องว่ามีเยอะมีน้อยนะครับ
ครับครับผม
เพราะฉะนั้นก็เป็น ความรู้ใหม่ให้กับ FC เนาะถ้าใครที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับก็แชร์ให้เพื่อนไป
ครับ
จะได้ แก้ปัญหาทัน
มีแมป
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่บางคนสงสัยว่า
06
มันตกใจอะตอนที่เครื่อง overrun น่ะมันเร่งเองควันดำเต็มเลย เราเหยียบคลัตช์เข้า
ครับ
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 2698 ติดต่อที่เคาน์เตอร์ค่ะ
เกียร์พอเครื่องดับ พอเครื่องดับแล้ว
ก็
สตาร์ทใหม่เขาไม่กล้าแล้ว
สตาร์ทใหม่
2698 ติดต่อที่เคาน์เตอร์
เขาไม่กล้าสตาร์ท
ก็กลัวถ้าคนไม่รู้อ่ะหมายถึงว่าเอ๊ะมันดับคาตีนไปแล้วก็เหมือนกับต้องเรียกช่างมาดูอย่างเดียวถ้าว่าเราไม่มีความรู้อะไร
ทีนี้เราไม่ต้องกลัว
ครับ
พอเครื่องมันเร่งเองปุ๊บเราก็เหยียบเบรกเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์มันดับปุ๊บ
ครับ ครับ
สตาร์ทใหม่ได้ปกตินะไม่ต้องกลัว
ครับ ครับ
สตาร์ทติดง่ายเหมือนเดิมวิ่งชิวเหมือนเดิมสบายเหมือนเดิมไม่มีอะไร เพราะฉะนั้น
ก็คือเหมือนน้ำมันที่มันไปสะสมแล้วมันเผาไหม้ออกไปหมดแล้วหมายถึงว่ามันจะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คราวนี้มันก็เหมือน
ทีนี้ ใครที่ใช้รถเนาะ
ทำงานใหม่ ครับ
ถ้าเริ่มมีปัญหาเรื่องไอออกแบบนี้
ครับ
นะครับมันเป็นสัญญาณเตือนว่าอนาคตมีโอกาส overrun
ครับ มี
ใครที่ใช้เครื่องแล้วมีน้ำมันออกที่ก้นอ่างแบบนี้เยอะอนาคตมีโอกาส overrun
ครับ
แต่ในเมื่อมัน overrun แล้วเราต้อง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เป็น
ครับครับ
ถ้าคุณไม่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเองใครจะแก้ให้รู้ไหม ไม่มีเพราะว่าความรู้นี้ต้อง
ไม่มี
ติดไว้กับตัวเรา
ต้องเรียนรู้เองต้องอะไร
ใช่ครับ ต้องรู้เอง
ครับ
ถ้าเราไม่รู้เองก็ นี่แหละพัง
ครับ
พอมันพังปุ๊บแล้วมันรู้ทีหลัง แล้วรู้ไหมว่าถ้ามันพังขึ้นมาเนี่ยค่าซ่อมเป็นหมื่น
ครับ
แล้วเงินหมื่นมันหายาก
ครับ
ผมไม่อยากให้ท่านต้องมาเสียเงินหมื่นซ่อมรถคันนี้
ใช่เพราะว่าถ้ามัน
เงินท่านก็กว่าจะหาได้มันลำบาก
ครับ
บางคนนะโหแบบ หาเงินทั้งเดือนมาจ่ายแต่ค่าซ่อม เดี๋ยวก็เข้าอู่เดี๋ยวก็เข้าอู่
ครับ ครับ
ซ่อมรถไม่พอต้องมาซ่อมโน้นซ่อมนี่อีกน่าจะพรบอีกน่าจะภาษีอีกเติมน้ำมันอีกน้ำมันก็แพงลิตรละ31
ครับ ครับ
บาท 99 สตางค์ก็ตีไป32เลยก็ได้
สองเลยครับ
น้ำมันก็32 บาทแล้ว
ครับ
น้ำมันก็แพง ซ่อมรถก็แพงของก็แพง
ครับ
แล้วเงินก็หายาก
ใช่ค่าของชีพสูงหมดเลย
อะไรที่เรา save ได้พี่ save ไปเถอะช่วยกันเรา
ครับ อืม
วันนี้นะช่างจันจะ
นี่แหละ ผมก็กลัวเครื่อง
ช่วยเช็คให้อีกรอบนึงว่า
มัน จะ overrun นี่แหละ
นอกจากตรงนี้แล้วมีอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ เดี๋ยวจะเช็คให้รอบๆนะแล้วเช็คช่วงล่างให้ด้วยนะครับ
ครับครับ
ไหนๆก็ได้มาแล้ว
นั่นแหละถ้าอยาก
ทีนี้ ลองสตาร์ทเครื่องดูครับเดี๋ยวผมจะลองเช็คดูระบบระบายความร้อน
เดี๋ยวมันจะกระพุ่ง
สตาร์ทเครื่องดูครับ สตาร์ทเครื่องเลย ให้ฟังเสียงนะ สตาร์ทเลย
ที่เสียงมันเป็นอย่างนี้
ถ้าเสียงอย่างเงี้ย
มันก็พวกคาร์ดพวกอะไรมัน
ถือว่าปกตินะ
จะดังพอเร่งนิดนึงมันก็หายนะเดี๋ยว
ลองเร่งดูลองเร่งดู
เนี่ยจะดังแก๊สตรงนี้เนี่ยพอสตาร์ทตอนแรกอ่ะ พอเหยียบคันเร่งนิดนึงปุ๊บปล่อยแล้วก็หายเดี๋ยวก็หายมันจะเป็นเฉพาะตอนสตาร์ทเครื่องเริ่มแรกเลย
อาการตัวนี้คือโซ่ตัวนี้ครับ ดับเครื่องครับ เจ้าถามมาเจ้าก็ได้คำตอบแล้ว ใครกล้าถามก็ได้คำตอบ ฟังผมนะ
ครับ
รถคันนี้ไม่มีสายพานราวลิ้นแต่เป็นโซ่ราวลิ้น
อ๋อเป็นโซ่
โซ่ราวลิ้นมันทำงานด้วยแรงดันน้ำมันดีน้ำมันเครื่อง
ครับ
ตัวนี้อยู่ข้างในนี้ครับ มันจะมีน็อตอยู่ข้างล่างนี้ตัวตั้งมันอยู่นี้น็อตเบอร์10
อยู่ด้านหน้า
ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โซ่อ๋ออ๋อครับเห็นแล้ว
คืออย่างนี้อธิบายก่อน เวลาเราดับเครื่อง1 ชั่วโมงหรือว่า1 วัน 1 คืนน้ำมันเครื่องมันจะไหลจากข้างบนลงสู่ก้นอ่าง
ครับ
จากนั้นเราสตาร์ทเครื่องปุ๊บ ปั๊มน้ำมันเครื่องมันจะดูดน้ำมันขึ้นมาตามระบบต่างๆเพื่อจะมาที่ตัวดันโซ่น้ำมัน พอน้ำมันวิ่งเข้ามาถึงตัวดันโซ่ปุ๊บน้ำมันมันจะดันให้ตัวดันโซ่ถีบโซ่เข้าไปให้มันตึง
ครับ
นะครับ ทีนี้ในจังหวะเช้าเนี่ย มันยังน้ำมันอยู่ก้นอ่างเราในระหว่างทางของมันเป็นอากาศมันไม่มีน้ำมัน
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
แล้วตัวดันโซ่มันก็จะไม่ทำงานเพราะน้ำมันยังขึ้นมาไม่ถึง
ที่เคาน์เตอร์ค่ะ 737ติดต่อที่เคาน์เตอร์ค่ะ
พอสตาร์ทเครื่องปุ๊บ <coughs> น้ำมันจะวิ่งขึ้นมา
ครับ
ประมาณสัก30 วิถึง40 วินาทีมันถึงจะเต็มระบบ
ประมาณโอ้
พอเต็มระบบปุ๊บแล้วมันก็จะหาย
ถ้าน้ำมันขึ้นมาแล้วมันจะหาย
แรกๆจะดังแกลกเพราะว่าโซ่ราวลิ้นมันหย่อน
ครับ
มันหย่อนเพราะว่าตัวนะครับมันหย่อน เพราะว่า ตัวดันโซ่ราวลิ้นมันต้องใช้น้ำมันเข้าไปเลี้ยงเพื่อจะให้มัน
เลี้ยงไปหล่อเลี้ยง
ดันโซ่เข้าไปให้มันตึง
ดันโซ่ อ๋อ
นะครับ
ครับ
ไม่ต้องตกใจครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ แล้วก็ล้างไส้กรองใหม่แล้วก็ ล้างฝักบัวใหม่แล้วก็ทำระบบดูดน้ำมันดีๆใหม่สมมตินะ
ครับ
มันก็จะเร็วขึ้นเพราะว่าน้ำมันเรามันใสขึ้นมันวิ่งเร็ว
ครับ
แล้วก็มันลื่นขึ้นแรงส่งน้ำมันก็จะดีขึ้นมันก็แป๊บเดียวมันก็
อ๋อ
ถึงตัวนี้แล้ว
ตึงมันจะทำให้ตึง
ทำให้มันดีเร็ว
ครับ
ครับ
เข้าใจแล้ว
ครับรถรุ่นใหม่บางครั้งก็เป็นนะ
เนี่ยสตาร์ท
จริงครับ รถรุ่นใหม่ก็เป็นถ้าใส่น้ำมันเครื่องผิดเบอร์
อ๋อ
แล้วมันหนืด
ครับ
น้ำมันมันขึ้นมาไม่ทันมันจะดังแก
ค
๊
รับครับมันจะดัง
พอเร่งเครื่องก็หาย
ครับพอเร่งเครื่อง
พอเร่งแล้วหายเพราะอะไรไหมเพราะว่า ปั๊มน้ำมันมันทำงานเร็วแรงส่งของปั๊มมันไว
ครับ มันก็
มันก็พุ่งปื้ดขึ้นมาเลย
ส่งน้ำมันขึ้นครับ
แต่ถ้าเราไม่เร่งมันก็ ค่อยๆมาเรื่อยๆแต่พอเร่งปุ๊บมันก็จะเหมือนกับว่าน้ำมันเครื่องมันส่งปื้ดมาเลยที่ตัวดันโซ่ราวลิ้น
ครับ อ๋อส่วนใหญ่ผมไม่ได้ปล่อยไว้นานไงหมายถึงว่าพอสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วก็เฮ้ยมันดังก็ลองเหยียบคันเร่ง
ครับ หาย
ยังไม่ปล่อยเออเหยียบคันเร่งหายยังไม่เคยปล่อยไว้เป็นนาที2 นาทีแล้วมันจะหายไปอย่างนี้ไม่เคย
ครับ ครับ
ยังไม่เคยเลยก็เลยแบบอ๋อแสดงว่าพอ
อันนี้เข้าใจถึงบางอ้อยัง
น้ำมัน ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อ่ะ FC เป็นไงบ้างพอเข้าใจไหม
ครับผมพอเข้าใจในจุด หลายๆอย่างที่ว่า
ที่เราไม่รู้ก็ได้รู้ในวันนี้แหละ
ครับรู้ อ่าก็
กว่าจะมีข้อมูลได้กว่าจะรู้ได้
จำ
ก็ต้องมาถึงที่
มาถึงที่ร้านจันเซอร์วิสนี่แหละ
<laughs> พี่มาคันที่ไหนเนี่ย
คันแรกเลยผมมาประมาณเกือบ2
มาคันแรกเลย
โมงเกือบ2 โมงเช้า <laughs> ผม
แล้ว หลังจากที่มาปุ๊บจอดไว้สักครึ่งชั่วโมงมีรถตามมาเยอะไหม
มาก็มีมาจอดเพียบเลยตามมา
จอดเพียบเลย
เออตอนผมมาก็มีจอดแล้ว3 คัน4 คัน
โอ้โห
เออพอหลังจากนั้นก็ดูทยอยมาเป็น
เป็นแถวเลย
<laughs> น้ำไม่ท่วนแล้วนะ
<laughs>
สุดยอดแล้วแสดงว่าร้านเนี่ยก็
นี่แหละ FC แฟนพันธุ์แท้นะครับ
FC ครับ
อยากรู้อะไรก็โทรมาถามช่างจันได้ช่วงเย็นนะ
ครับ
ช่วงที่ช่างจันเลิกงานแล้วก็โทรมาสอบถามปัญหาเรื่องรถก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ
เออ ครับผม
แล้วก็เจ้าของรถท่านนี้มีอะไรจะถามอีกไหมแล้วก็ FC นะครับ มีอะไรจะถามอีกไหม
ก็คงให้ช่าง <laughs> ดูแลนี่แหละว่าจะยังไงดี
ระบบแอร์ระบบไฟระบบไดนาโมเราตรวจเช็คให้ได้
ครับผม
อยากรู้อะไรถามได้เลย
ครับ อ่า
ที่ผ่านมารถคันนี้มีปัญหาอะไรบ้างบอกมา ที่ผ่านมา
ที่เคยมีปัญหาก็ มันก็มีรั่วมีไอ้แป๊บตัวนี้รั่ว
ครับมีแป๊บรั่ว
แต่ว่าเกี่ยวกับเครื่องอะไรนี่ไม่เออหม้อน้ำรั่วแล้ว
หม้อน้ำรั่ว
ตอนก็ประมาณ ก็มีแค่ประมาณนี้แหละสองอย่าง
หม้อน้ำรั่วนี่นะ
หม้อน้ำรั่วกับแป๊บรั่ว
มันมีอยู่สองประเด็น
ครับผม
อะไรทำให้หม้อน้ำรั่ว บางคนบอกว่าหม้อน้ำรั่วเพราะมันเสื่อมมันเลยรั่วมันก็ถูก
ครับ
แต่หม้อน้ำบางอันมันรั่วก่อนเสื่อม
ก่อนเสื่อม
มันยังไม่เสื่อมเลยหม้อน้ำแต่มันรั่วแล้ว คืออย่างนี้ฟังเด้อ
ครับครับ
หม้อน้ำทำหน้าที่ระบายความร้อนถูกต้องไหม
ใช่ใช่ครับมันก็ทำพัดลมอ๋อ
แล้วอะไรเป็นตัวระบายหม้อน้ำก็คือพัดลม พัดลมหม้อน้ำเป็นตัวระบายความร้อนทำให้น้ำมันเย็น
ครับ
แล้วเครื่องมันก็จะไม่ร้อนถ้าเกิดว่าพัดลมระบายความร้อนไม่ดี ความร้อนก็จะสะสมในเครื่องยนต์ มากกว่าปกติ
ครับ
พอมีความร้อนมากกว่าปกติปุ๊บมันก็เกิดแรงอัดที่ระบบหม้อน้ำ
ครับ
พอเกิดแรงอัดปุ๊บ มันก็เลยระเบิดก็คือหม้อน้ำแตกนั่นแหละ
อืม
สมมติว่าเราดับเครื่องเราลองเอาสายลมมา อัดดูดิเอาลมอัดเข้าไปในหม้อน้ำสัก20 ปอนด์50 ปอนด์ดูดิอัดเข้าไปเลย พี่คิดว่าหม้อน้ำแตกไหม
ครับ
แตกแต่ถ้าหม้อน้ำวางอยู่เฉยๆ
ยังไงก็แตกแล้วนะ
ถ้าหม้อน้ำวางอยู่เฉยๆแตกไหมไม่แตก
นะ
เพราะฉะนั้น
อืมถ้ามีแรงดันแรง
ใช่
อัด
พัดลม
เข้าไป
เป็นต้นเหตุทำให้หม้อน้ำแตก
น้ำแตกอืม
เข้าใจตรงนี้นะ
ครับเข้าใจเข้าใจ
พัดลมเป็นต้นเหตุทำให้หม้อน้ำแตกอันที่สอง
อืม
วาล์วน้ำถ้าวาล์วน้ำเปิดไม่ดี
เอาน้ำ
จังหวะที่เครื่องมันร้อนวาล์วน้ำต้องเปิดเพื่อจะให้น้ำมันวนแต่วาล์วน้ำมันไม่เปิด
ครับน้ำวน อ่า
พอไม่เปิดปุ๊บเครื่องมันก็เริ่มร้อนความร้อนเกินครึ่ง มันก็เกิดแรงอัด
ครับ
พอเกิดแรงอัดปุ๊บหม้อน้ำมันก็เลยแตก
แตกอืม
พอหม้อน้ำแตกปุ๊บไปเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ แล้วไอ้วาล์วก็ไม่ได้แก้ไข
อ่า
พัดลมก็ไม่ได้แก้ไข ช่าง
มันต้องแก้สาเหตุก่อนเนาะ
หม้อน้ำยี่ห้ออะไรวะใส่ไปได้แค่อาทิตย์เดียวหม้อน้ำใหม่แตกแล้ว แม่นปะ
อ๋อมันต้องเช็ควาล์วน้ำก่อนอะไรก่อนที่ว่าจะ
ชัดเจนยัง
ไม่ใช่ว่า ชัดเจนแล้ว <laughs> มันต้องรู้ก่อนว่ามันอะไรมันทำให้มันแตกอยู่
<laughs> นี่แหละ ถูกต้อง
ใช่
ไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่ว่าเนาะ
พัดลมมันระบายความร้อนไม่ดีหรือบางคันเป็นพัดลมไฟฟ้า
เออ อ่าครับผม
มอเตอร์ไฟฟ้ามันเสื่อม มันหมุนแต่หมุนไม่แรง
อ่า
มันระบายความร้อนไม่ทันหม้อน้ำมันแตก
ครับ
ไปเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่แล้วก็แตกอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องไปไล่หาที่
อืม
ต้นเหตุนะพี่น้องเด้อ
ต้นเหตุต้นเหตุ
นี่แหละครับเทคนิคง่ายๆครับ แล้วก็มีอะไรถามอีกเกี่ยวกับช่วงล่างมีอะไรไหม
เออ
เกี่ยวกับช่วงล่างเกี่ยวกับไฟไม่จ่ายได้ไม่ชาร์จมีบ้างไหม ถามมา
รถคันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับพวกไฟพวกอะไรอย่างนี้นะไม่ค่อยมี
แล้วศูนย์ล้อเป็นไงบ้างศูนย์ล้อเป็นไงบ้าง
ช่วงล่างก็จะ สุดล้อก็โอเคนะครับก็
ศูนย์ล้อโอเคเนาะ
สามารถปล่อยพวงมาลัยได้อะไรได้
อ๋อ
ไม่
โอเค
มีวอกแวกไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเป็น
ดีก็มีปัญหาแค่เรื่องเครื่องอย่างเดียว
ครับปัญหาเครื่อง
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
ครับ
ที่ว่าน้ำมันมันนี่ละ
3611 ติดต่อที่เคาน์เตอร์ค่ะ
ดันขึ้นมาเป็นไอก็จะกลัวเครื่องมันจะ
3611 ติดต่อที่เคาน์เตอร์
โอเค
overrun อะไรอย่างนี้นะ
ดีแล้วตอนนี้ยังไม่มีคำถามเนาะ
ครับผม
อยากจะฝากบอก FC ว่ามาที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ครับมาที่นี้ก็ได้ความรู้ มากเลยแหละถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับอะไรลองแวะมาร้าน
มาปรึกษาได้
ครับมาปรึกษาได้ที่ร้านจันทร์สวีทนี่แหละ
ครับแล้วตอนที่มายากไหมหลงทางไหม
ให้คำตอบไม่ยากเพราะผมเคยอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ ดูในแผนที่แว็บเดียวก็มาแล้ว
โอเคนะครับมาผมพามาดูทางนี้
ครับ โอเคครับ
พามาดูว่า FC มายังไงกันแต่ละท่านดูดิ มาดูดิน้ำก็ท่วมฝนก็ตก
อันนี้
นะครับ
16
อันนี้ได้คิวยังครับผม
นี่กำลังเปลี่ยนอยู่ครับเปลี่ยนล้ออยู่
กำลังเตรียมอยู่เนาะ มาจากไหนเนาะ
มาจากสารคามนู่นอ่ะ
มาจากสารคามแถวนาเสือกวะ
ครับ ครับ <laughs> นาเสียบ
บ่ พี่น้องผมอยู่นาเสือกกัน
<laughs> เอออยู่นาเสียบเลย
ครับ
อำเภอนาเสียบเลย
ช่วงสงกรานต์ผมชอบไปเล่นทะเลนาเสือก
เออทะเลหาดโอ้
บรรยากาศดี ทะเลหาด
ตอนนี้มันกำลัง
ปรับปรุงอยู่
ปรับปรุง
แต่ว่า
อาจารย์
สงกรานต์ปีหน้าน่าจะดีขึ้นอ่ะ
เอาพระเขาไปอยู่ในหนองข่าเลย
เหรอ
เอาตำรวจไงน้ำ 7 ตัน
โอ้ เหรอ ตอนนี้มันสั่งอยู่ป่ะ
กำลังสร้างอยู่
เดี๋ยวผมจะไปเบิ้ง
เออ
เพื่อจะได้ไปสนับสนุนพ่อ
ครับครับ
นะครับ
ดีดีเลย
ดี นี่เบิ้งบรรยากาศครับพี่น้อง รถจอดเต็มเลยครับ จอดนี่คือหมายถึงว่า ล้อกำลังเสร็จอยู่ครับผมนี่เป็นยาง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 ทำช่วงล่างนะครับ นี่ก็รอคิวนี่ก็รอคิวครับนี่มี รถเก๋งนะครับ รถเก๋งมิซูนะครับมิซูฮอนด้าแล้วก็รถตู้เชฟดีแม็กแล้วก็โตโยต้าแล้วก็มีทางนี้ก็รออยู่ นะครับนี่ก็รอนะครับรออยู่ อ่ะเอาแล้วเข้าจอดเท่านั้นเลยไอ้
ได้ได้
ไปขอเลยครับผม
ครับผม
ฝากระโปรงไม่ต้องล็อกด้วยมันเปิดยาก
ครับ
เดี๋ยวช่างจันเขาทำงานก่อนนะครับ FC นะ มี FC ถามว่าเวลาขึ้นเนินระนาดแล้วมีเสียงดัง เป็นที่อะไรนะครับเสียงดังน่าจะเกิดจากโช้คนะถ้ามันดังอืดนะครับเกิดจากโช้คแต่ถ้ามันดังก๊อกเกิดจากลูกหมากนะครับ ดังก๊อกดังกุ๊กนะครับเกิดจากลูกหมากเด้อนะครับ